น้ำตาไหล ลุกเผยคำพูดนี้ของน้องเวทมนต์หลังลุ้นปล่อยตัวใบเตยสุธีวัน หลังจากที่มีรายงานว่าวันที่ 15 พฤศจิกายน เวลา 10 นาฬิกาศาลอาญาได้นัดไต่สวนคำร้องขอปล่อยตัวของใบเตยสุธีวัน หรือใบเตยอาร์สยาม ในคดีแชร์ลูกโซ่ forex3d ที่ตอนนี้ได้ถูกคุมตัวอยู่ในเรือนจำโดยน้องชายของใบเตยพร้อมทนายได้ยื่นคำร้องขอเบิกตัวชั่วคราวด้วยหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน 5 ล้านบาท ซึ่งวันนี้ศาลเห็นควรนัดไต่สวนคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว โดยล่าสุดค่ะลุกชาญวิทย์ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่น้องเวทมนต์ลูกสาวของใบเตยสุธีวันและดีเจแมนกำลังต่อจิ๊กซอว์ภาพครอบครัว โดยในคลิปลุกได้ถามน้องเวทมนต์ว่าใครเอามาให้หนูเล่น หนูไปหยิบมาจากตรงไหน ซึ่งมีในช่วงหนึ่งของคลิปค่ะที่น้องเวทมนต์ได้พูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาแล้ว ด้านลุกจึงถามว่าใครคะ น้องเวทมนต์ก็บอกว่าแม่เตยกับป๊าป๊าพรุ่งนี้ก็มาแล้ว อยากเจอพรุ่งนี้ก็มาแล้ว ทางด้านแฟนคลับที่เห็นคลิปนี้ก็คอยส่งคอมเมนต์ให้กำลังใจของครอบครัวใบเตยดีเจแมนเป็นโมเมนต์ที่น่าเอ็นดูมากๆ
ทำอะไรจ๊ะ อ๋อ ใครเอามาให้หนูเล่นเนี่ยอันเนี้ย หนูไปหยิบมาจากไหน
ไปจับหนูค่ะ แล้วคลิกออกแล้วฮะ
หยิบจากตรงนั้นมาอ้าวแล้ว นั้น หนูไปเจอจากตรงไหนมาเนี่ย
จับ
เก่งจังเลยหนูเก่งจังเลยค่ะ เนี่ยอ๋อมีอันนี้ด้วยเหรอคะ เก็บเลยอันนี้เดี๋ยวเก็บก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเล่นกันนะ
พรุ่งนี้ก็มาแล้ว
ใครคะ
แม่เตยกับป๊าป๊าพรุ่งนี้ก็มาแล้ว
ใครบอกเบบี้
ป้า อยากเจอพรุ่งนี้ก็มาแล้วค่ะ
จริงเหรอถ้าพรุ่งนี้ไม่มาล่ะ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่มาก็โดนตี
ใครตี
พี่ตี
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ